านโชว์นะคะ
แมนครับเอาบัดนี้ผู้ใดบัดนี้
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยก็ขอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณมาลัยจาก
จากคุณย่าหลอดทอง แล้วก็บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอาย
แล้วก็
แล้วก็ใครอีกมาหลายพ่วงเถอะ
กำลังใจจากแม่แต่นะคะ
จากแม่แต่แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยค่ะ
จ้านะครับอีหลากลับมาเดินสายมือนี้มือแรก
ค่ะ
หลังจากที่ไปสอบได้บ่ลูก
ไปสอบค่ะ ครูหัวได้ทักมาเมื่อกี้ค่ะ
ผู้ทักมาว่าอย่าง
ว่า
ครูบอกว่ารายชื่อคนที่ผ่าน
อ่ะ
หนูผ่านค่ะ
<laughs> หนูผ่าน
เอาป้า
ยาย
ไม่หยัง
ผ่านวิชาเดียว
เอ้า
ว้าย
ก็คือบอกแล้วบอกให้ไปสอบภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่จะขอ
40 ข้อ
หนูทำได้กี่ข้อ
3
ฮะ
สามข้อ
สามข้อ
คือสิผ่านบ่นี่
3ข้อ
จะขอผ่านบัดนี้
ประมาณ20 ข้อผ่าน
เออ
เฮ้ยกะแซงมันลูกมันเป็นภาษาเขาดอกเฮ็ดไปโลด
คือว่าดีเถอะ
เพิ่นจะ
สวัสดีครับน้องโนจากอำเภอบ้านไผ่ครับ
โอ้
โอ้ย
ย
เฒ่าปานนี้ก็อยากสิเป็นน้องเนาะ
เลี้ยวเบิ้งว่าสัน จักน้องงัวออกมาเบิดนี่
สาอีหามึง
ไม่หยัง
หลานโอ้ยเชียร์หนึ่งกูว่าตกแก่ทอยอยู่หนาเวที10 คนอีโอ้ย เป็นอย่างข่อยว่าสามารถเป็นน้องได้เลยบอกให้จังไหนเพราะถ้า38 ขวบนึงอ่ะ
บุยสัว38ยังขวบเด้ สัว96เดี๋ยวเอาบาทแล้ว สิบ่ได้ค้อนใส่ตาผุติมาล่ำ
น้องสามาแแล้ว
ค่ะน้องแสค่ะอำเภอเพ็ญค่ะ
โอ้ย อันนี้
มาทาคันโทษนี่คอยมาดูก็ยังนี่
เออ
มารอบนั้นได้เอิญฮอดรถยก
เป็นยัง
กูบ่หูจักว่าน้ำท่วมกูขี่รถน้ำเส้นนั่นแหละ
<laughs> น้องสาอำเภอเพ็ญ
น้องแสอำเภอเพ็ญ
ของดีอำเภอเพ็ญคืออะไร
ไฟดับดู ดู
<laughs>
แทกกระโทษดับคือแทกบ้านข่อยบ่ ดับเตี้ย บ่ดับดีแล้วแหละว่าแต่อย่าพักกันตัดต้นไม้ดูเด้อ
บ่ดับ นั่นแหละ เมื่อนี้ เฮาล่ำเรืองต่อก่อนสอดแจงอีหลาออกบ่นี่
ออกค่ะ
ออกสอดแจงเนาะล่ำเรืองอย่างแน่เมื่อนี้
นะ
มีเฮามีล่ำสองเรือง
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องฟังนกพงศกรว่าเพิ่นสิให้ล่ำเรื่องใดเรื่องแรกซื้อเรื่องหยังลูก
อิทธิพลคนสัวสานำตาโสเพณีค่ะ
อิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพณีอีกเรื่องนึงซื้อเรื่องหยังลูก
อีกเรื่องหนึ่งชื่อว่าแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นปอบ
ไว้
แม่ย่ารับว่าได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
โอ้ย
เป็นกระเทยค่ะ
จะได้จะมาเป็นปอบ
เป็นปอบได้ไรสากูไม่ได้เตรียมไก่ดิบมาเนาะ
นี่ได้จะว่าได้เตรียมไก่ดิบเขารับเป็นปอบอีหลีนั่น
เออ
บุข่อยเมื่อยแลนล่องไหนี่แล้ว
<laughs>
คุณย่าคะ หนูขออีก1 นาที
1 นาที
หนูได้ยินข่าวว่า
ว่า
ข่าวอะไร
กังฟูเอลดีมาก
อ๋อกังฟูเอลดีให้เวลา1
ไม่
นาที
เสียหรอก
อยากเห็นใบบุญทำด้วย
อุ้ย
ไม่รู้ว่าน้องทำเป็นหรือเปล่า
อีหลาเฮ็ดเป็นบ่ลูก
ต้องรอดูก่อน
นี่ไหมเฮ็ดได้สิไหม
โอ้ย
อีหยังอีเจ้า โอ้เจ็บแอวกูหามึง
เมียจะไปสอนหลาน
ไม่ยัง
คือส้มยอดสะดุ้งนี่
<laughs>
พี่ทำก่อน เอาพี่
เอ้า
เอาแล้วบัดนี้เด็กน้อยนิ่งกันแล้วบัดนี้
ไม่หยังบัด โอ้
ถ้าบ่ถอดมันเต้นว่างามตัว
เงือนะ
<laughs>
มาเฮ้า หนึ่งสองสาม
1 2 3
แม่เสียสาวในตาสวย
เฮ้
อ่อนรักช่วย
จ้า
เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง
มา
น่ารองริม
จ้า
ชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 
โอ้โอ้โอ้แม่แม่แม่
ยายหลาบ่สู่
ว่า
ขา
ไม่หยัง
บ่ได้แบบนี้
เอาบ่ได้คือว่าบ่ได้อีก
ได้เมียตลอดค่ะกูว่า
หาเงินแต่ง
LD
หาเงินแต่งเมียให้หลานเลยเจ้า
สวดๆให้หลานๆนะครับ
โอ้ พี่น้อง
ครับ พี่น้องนั่งพักเติมเบียร์ข้าวหนึ่งเด้อ
ว้ายพูดไอ้ว่าพี่น้องไทยทาคาโทษเพิ่นกินเบียร์จักเทีย
กินยังคัน
พูดแล้วข้าวหงพูดแล้วนอ
<laughs> เอาพักเติมเบียร์ข้าวหนึ่งเติมหงข้าวหนึ่งให้โอกาสหลานได้เว้าจะข้าวหนึ่งก่อน
ค่ะ พักโยกเพิ่นเอิ้นว่าพักโยกจักแห่นาที
บางหันเตยมาเง่าเติบแล้ว
โอ้ยเกือบ30 ชั่วโมง
<laughs> เว้าไปเนาะเอานะครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวท่าคันโทพี่น้องชาวกุดขอนแก่นนะครับพี่น้องตุหม่องสุบอนครับที่ไม่กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆขอบคุณโอกาสจากคณะกรรมการเจ้าภาพและกับพี่น้องชาวกุดขอนแก่นพี่น้องชาวท่าคันโทที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงในมือนี้นะครับพี่น้องผู้มามือนี้ก็ขอให้โศกๆมั่นหมาน มังมังมีมีลำลำรวยรวยโชคดีตลอดปีตลอดไปงวดสีมาถึก3ตัวตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดสิแม่อีก2 มือนี่8 9เด้อพี่น้องเด้อ
มันออกไปแล้ว
ฮะ
มันออกไปแล้ว
มาออกดูเถอะ
เดี๋ยวมันก็ออกอีกเสื้อใหญ่9 กับ 6มันตัวเดียวกันอวยไส้โลดนั่น
<laughs> ไว้เสกันหลดมาตีเอาให้ลูกหลานแนะนำตัวจะเข้าหนึ่งนะอีแม่เด้อเริ่มต้นจากไอเสียเลี้ยงก็นี่
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูรัตภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครั
ครับน้องกังฟู
บ
หนุ่มหน่อยจากน้องบัวลำพูครับนี่อนาคตหมอลำเสียงวิหคครับเอาอีหลาไปนี่ลูก นี่สาวกาฬสินธุ์นี่เอาแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ น้องใบบุญหมอลำอลังการโชว์ค่ะ ลูกหลานชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้นายบุญน้ำเด้อค่ะ รักนิดๆแต่นานๆนะคะ
พูดนะ จะปากเป็นเนาะ
เพชรเม็ดงาม
เบิ่งเอาเด้อครับ
สิเป็นอาจจะเป็นอีกเพชรแม่น้ำที่รอดเจียระไนอยู่นะคะ
นั่นแหละครับอันเป็นอย่างคือว่าน้องใบบุญอลังการโชว์เนื่องจากว่าหนูกับนกนะครับอันเห็ดหมอลำมาอยู่ในเกณฑ์หมอลำใหญ่น้ำเพลินแล้วนะครับราคา
ค่ะ
300,000 กว่าแล้วสำหรับหมอลำเสียงวิหคบัดนี้ก็เลยเห็ดหมอลำวงล่องลงมาอีกวงหนึ่งนะพี่น้องนะครับแต่ไม่มีนกพงศกรไม่มีอายแต่ว่าเรามีศิลปินท่านอื่นๆฝากพี่น้องนะครับหมอลำอลังการโชว์ราคาเริ่มต้นที่ 203,000 ฮอด 208,000 คันพี่น้องมีการมีงานเอื่นใส่ได้เด้อครับเด้อมาหาพี่น้องกุดขอนแก่นเก่าบ่แพงดอกหมอลำอลังการโชว์
โอ้ยออกจากบ้านพักมานี่ก็บ่ได้ไกลเนาะ
203,000เก่าดอก
ผู้ใดมองหาหมอลำราคาขนาดกลาง
ขนาดกลาง
ราคาแบบย่อมเย่าแบบมิตรภาพมันเป็นมิจฉาชีพได้พี่น้องค่ะ
<laughs> ฝากได้ด้วยครับ
ซอดแจ้งอลังการแท้แน่นอนฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำด้วยพี่น้องเด้อหมอลำอลังการ